เห็ดผึ้งขมพี่น้องที่มันออกงาม สวัสดีค่ะ ช่องแผ่นดินเกษตรค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะว่าเราสิได้เห็ดหยังแหน่ค่ะ หาจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย เห็นแล้ววันนี้เห็นแล้ว กำลังพอดีกิน เรื่องขาว อันดอกหนึ่งปีสองดอก เฮ้ย เฮ้ยเห็นเรื่อยๆค่ะ อุ้ย ปีนี้หาแต่หมานเห็ดระโงกนี่ล่ะค่ะ เป็นงามเป็นงาม งามแรงพี่น้องงามแรง คันได้ดอกหนึ่งเพิ่นมักเป็นหมู่เด้อค่ะเห็ดระโงกนี่ เราต้องหาบริเวณที่เราได้ซะก่อน เห็ดผึ้งขมพี่น้องที่มันออกงาม มีแต่ขาใหญ่ใหญ่ งาม พี่น้องมาอยู่นี่ค่ะ ขาบ่ใหญ่เลยพี่น้อง น้อยแต่ขาบ่ใหญ่ เห็ดผึ้งขมนี่คันออกออกเป็นหมู่กันเลย คันพี่น้องเห็นดอกหนึ่งสองดอก หาหมู่มาเลยค่ะ นี่ค่ะนี่ ป่าก็อุดมสมบูรณ์คัก นี่เดียว หาอยู่ก็ยัง อยู่ข้างหลังนี่ ตอนซ่อนพี่น้องมันยังหยังคะ ฟังเสียง กำลังแซ่บดอกส่ำนี่ นี่พี่น้องโอ้ย อยู่หลังพุ่มไม้ค่ะอยู่หลังพุ่มไม้เห็นบ่น่ะ ตะกร้าเราเอาอยู่ฝั่งนั้นบัดนี้เพิ่นมาเกิดอยู่หลังพุ่มไม้หม้องนี้ เกิดเป็นคู่ๆ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง ต้นหวาย เห็ดขมนี่มักหม้องนึงค่ะ มันเห็นเหรอ เห็นเป็นหมู่เป็นแพไปเด้พี่น้อง อือ อืม เพิ่นเกิดเพิ่นเป็นหมู่ไปค่ะ ดอกน้อยก็จ่งไว้ค่ะเพิ่นมาให้เราอีก พี่น้องสองดอก ย่างกายไปกลับมาก็เจออีก ดอกสวยๆ พี่น้องดอกหนึ่งโอ้ยมดแดง โอ้ยขาขา ขายาวแฮง งามบ่พี่น้องงามบ่ ย่างไปย่างมาพ้อของแซ่บพี่น้องเห็ดผึ้งขาว ค่ะมื้อนี้ก็หาเมื่อยแล้วค่ะสิได้เมือบ้านแล้วค่ะหิวข้าวหิวน้ำแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านกันเด้อค่ะว่าได้เห็ดหลายปานใดค่ะ